สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับผม xPeamSuperX นะคะ วันนี้เราจะมาแจกรหัสนะครับ โอเค เราเริ่มไม่รีรอกันเลย เอาคลิปออกก่อน นี่หน้า Roblox นะ เมื่อกี้ก็ให้ดูคร่าวๆไปในแล้วเลย นี่นี่ตึงตึงตึงเปียะ inventory ครับ นี่ตึงเปียะโคตรตึง อ่า แล้วก็ไปตึงอันนึงเอาที่ Blox Fruits บล็อกบล็อกอะบล็อกบล็อกมองนี่ตึงเปียะตึงเปียะไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ลงสดเพราะคุณลงคุณตัดต่อไม่เป็นชีวิตมันน่าเศร้า นี่ จากนี้เลย ผลไม่มีเอาเว้นสักผลนะม้าคูณสองเงินคูณสองมีโยรุ ผลถาวรไม่มีผลในกล่อง มีพระ มีกาวิตี้ มี มีได้ มีสายฟ้า คุมผลได้เลยวะ นี่ได้สัตว์เก็บ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ ไปจ้า ครบพัน sub เดี๋ยว live stream แจกกันจ้า